สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟครับ ลองบ่เอิ้นเชฟจักคลิปเบิ่งดูครับ สิมีคนว่าดราม่าบ่ มื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ ก่อนอื่นตำหอมกระเทียมพริกแดงครับ ให้ละเอียดแล้วเติมน้ำลงในหม้อครับ ใส่เกลือ ใส่หัวยิงไข่ครับ เอาเครื่องตำลงไปครับ พอแต่เดือดใส่น้ำบักขามจักหน่อยครับ แล้วปรุงรสด้วยปลาแดกครับ ใส่ปลาแดกของผมเองเนี่ยครับ มีแฮงไหมครับ แล้วคนครับ แล้วก็ใส่ผักหวานพระเอกของเฮาครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วคนให้เข้ากันครับ พอผักหวานเริ่มยุบครับผม กะสิยุบประมาณนี้ครับ ผมใส่ไฟบ่แฮงนะครับ ใส่ไฟค่อนอ่อนไปหากลางครับผม กะสิคนไปจักคราวครับ แล้วก็ใส่นางเอกครับ ไข่มดแดงเฮาครับ พลาดบ่ได้ครับ มีหลายใส่หลาย มีหน่อยใส่หน่อยครับ แล้วก็ใส่ผักอีตู่หรือแมงลักนั่นแหละครับ ใส่ลงไปกะสิเรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายง่ายครับ ปรุงรสแต่เกลือกับปลาแดกครับ ได้มักผงชูรสก็ใส่ลงไปเด้อครับ เมนูนี้กะแซ่บยูฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำคือกันครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับพ่อแม่พี่น้อง